ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ อีกห้านาทีนะคะทุกคนอีกห้านาที เดี๋ยวแอดมินลงไลฟ์นะ เดี๋ยวบรรยากาศให้ชมกันนะคะ บรรยากาศตลาดนะคะไอ้งานช้าง แฟร์สุรินทร์นะคะ ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน ในรอบเย็นนะคะ อืม คนเยอะมากนะทุกคน บรรยากาศคนเยอะมาก กาแฟ
กาแฟแจกชิมฟรีค่ะคุณแม่ เนสกาแฟค่ะ เป็นหยิบก็ได้
แม่กินเลยแต่กาแฟดำ
ทำเป็นหยิบก็ได้ วันนี้มีโปรค่ะ แถมผ้าขนหนูสี่สิบบาท
ซื้อแล้วเมื่อวาน ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้เหรอ
มีสี่บูธค่ะแม่
ไม่เสร็จ
รอบรอบงาน
แม่ซื้อบูธเมื่อวานบูธนั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาอยู่ รอเงินก่อน <laughs> รอรายได้เข้าก่อน ตาเล่น เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาสีชมพู มาหาตาเล่นได้ทันสมัยด้วย อีกสามนาทีนะทุกคน
เอาไหมจ้าชิมฟรีได้นะ เนสกาแฟเบรนแอนโตจ้า
สวัสดีหกท่านด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลย นี่ก็คือบรรยากาศงานช้างแฟร์นะคะ มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์นะคะ แต่กินอยู่มุมนี้นะวันคนเยอะ อีกสองนาที เดี๋ยวแอดมินจะลงไลฟ์นะคะ แล้วก็ขึ้นใหม่นะทุกคนเนาะ เก็บบรรยากาศสักสี่สิบนาทีก่อนช่วงแรกนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจ ขอบคุณคุณนารี ขอบคุณคุณทองสุข ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ Thank you so much for watching ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ก็มาเดินเที่ยวงาน ยังมาทันนะคะทุกคนเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ก็เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ก็งานถึงวันที่ยี่สิบห้านะทุกคน งานถึงวันที่ยี่สิบห้าก็มาเที่ยวกันได้นะคะ งานถึงวันที่ยี่สิบห้าเลยนะ ก็มาเที่ยวมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์กันเลยนะคะ นี่นะคะ เนี่ยมีตัวหมูด้วยหมูน้อยอุดๆด้วยนะทุกคน เนี่ย